strawberry กำลังออกลูกเลย จะกลับ มาทันมันสุกไหมเนาะมันจะสุกก่อนไหม ลูกเยอะมากเลยอะ เพื่อนๆดูนะลูกเต็มเลย เนี่ยไม่ได้รดน้ำด้วยนะปีนี้ ลูกทั้งนั้นเลย ดกมากเลย อันนี้คงจะไม่โตนะ แต่ลูกที่โตนี่ก็ไปอยู่ข้างล่างๆอะนะดูสิ เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวทากมันก็กินหมดอะ ถ้าไม่อยู่ก็คงไม่มีใครเก็บอะ ลุงไม่เก็บ ถ้าเก็บไปวางไว้ให้อะกินนะแต่ให้เก็บกินเองไม่กินนะ ถอนหญ้าหน่อย เลิกงานยังไม่ถึงบ้านสักที แวะนู่นแวะนี่อยู่เรื่อยเลย ดูนะดูนะเพื่อนๆดู ทั้งนั้นเลยอ่ะ เมื่อตะกี้เอาขยะทิ้งตรงไหนล่ะ กล่องมันปลิวเอ้ย ปลิวมาต้องเอาเก็บไปทิ้งที่อื่น ได้กินทุกปีนะ strawberry ปลูกตรงเนี้ยปลูกครั้งเดียวนะ มันมาทุกปีเลยอะปลูก strawberry มันดีอย่างนี้แหละ ปลูกปีเดียวมันมาทุกปี เนี่ยอย่างเงี้ยดูสิ แล้วเดี๋ยวมันก็สุกแล้วอะ เราไม่อยู่ เป็นอาหารทากไป เยอะมากเลยเพื่อนๆ